สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูเหมือนเดิมทุกวันนะคะสำหรับสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองตอนนี้นะคะจากที่บอร์ดบาร์ซ่าประชุมแล้วเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนเขาก็ออกมาระบุนะคะว่าสำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินเดือนของนักเตะเป็นหลักเลยค่ะซึ่งค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เดยองเนี่ยจะสูงมากเลยในฤดูกาลหน้ามันคือปัญหาเพดานการเงินของสโมสรนะคะยังคงให้บาร์เซโลนาเนี่ยยังคงปักป้ายขายแฟรงกี้เดยองต่อไปในส่วนของเจ้าตัวเองค่ะก็กำลังรอและให้ความเคารพเพื่อค้นหาว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะพบข้อตกลงกับแมนยูหรือไม่อย่างไรนะคะโรมาโนยังระบุว่าจริงๆแล้วแมนยูก็มีตัวเลือกสำรองเหมือนกันนะเหมือนสโมสรชั้นนำอื่นๆแหละแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะพูดถึงมันเลยเพราะว่าใจจดจ่ออยู่กับเดยอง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 อยากได้จริงๆอ่ะการสนทนาการเจรจาการต่อรองยังคงดำเนินต่อไปอย่างที่บอกค่ะว่าแฟรงกี้เดยองนั้นก็กำลังรอนะคะแล้วก็ใช้เวลาเนี้ย ในการพักผ่อนนอกจากนี้นะคะโรมาโนยังได้ระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยกำลังจะปิดรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายกับ เอฟ ซี ปอร์โตนะในการเซ็นสัญญากับวิตินยาซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยสนใจนักเตะรายนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้ค่ะโรมาโนก็เสริมอีกว่าแมนยูเนี่ยไม่เคยสนใจวิตินยาเลยนะไม่เคยมีการเสนอราคาไม่มีการพูดคุยและไม่มีการกล่าวถึงใดๆภายใต้ erik ten hag เลยนะคะเพราะฉะนั้นปารีสอยากเซ็นก็เซ็นไปเลยจ้ะล่าสุดนะคะแมนยูก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับบาร์เซโลนาครั้งที่สองแล้วนะคะด้วยจำนวนเงินเจ็ดสิบล้านยูโรบวก add-on นะคะเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟค่ะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงกระตือรือร้นนะที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองนะคะแต่ว่าทั้งสองเองเนี่ยยังคงมีความห่างทางราคาที่อยากได้กันอยู่เนี่ยนะประมาณยี่สิบล้านยูโรดักเกอร์บอกว่านะคะยูไนเต็ดเนี่ย มักจะถูกกล่าวหาว่าจ่ายเงินในจำนวนที่สูงเกินจริงเมื่อสมัยตอนที่เอ็ดวูดเวิร์ดยังดำรงตำแหน่งอยู่นะแต่ในส่วนของริชาร์ดอาร์โนเนี่ยหัวหน้าผู้บริหารคนใหม่แล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลเนี่ย คาดว่าจะผลักดันเนี่ยให้ทีมเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนที่สูงเหมือนเดิมอีกแล้วนะก็ต้องมาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมนะคะจากเป้าหมายการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ของยูไนเต็ดนะคะตอนนี้คนที่เป็นหลักเลยก็คือแฟรงกี้เดยองเนี่ยแหละเพราะว่าเทนฮากเนี่ยวางเอาไว้ว่าจะให้มาเป็นแกนหลักของทีมนะคะรายงานบอกว่าแมนยูเนี่ยสามารถรอได้อย่างไม่มีกำหนดเลยนะแต่จะไม่ยอมจ่ายเงินที่มันมากไปกว่านี้แล้วทุกอย่างนะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาละกันเราก็คงได้แต่ติดตามกันต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนยูจะปิดดีลนี้ได้ไหมสำหรับคริสวิลเลอร์จาก Daily Mail นะคะก็ออกมาเสริมถึงสถานการณ์ของเดยองอีกนะคะว่าแมนยูจะไม่ยอมโอนอ่อนตามความต้องการของบาร์เซโลนาแน่นอนเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ย สำหรับแฟรงกี้เดยองถ้า ไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ก็พร้อมที่จะเดินออกแล้ว move on ต่อไป นอกจากนี้ในการเสริมความแข็งแกร่งในด้านต่างๆนะคะ เช่นแบ็คขวากองหลังหรือปีกเนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่แมนยูจะขายนักเตะออกไปได้นะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วย วางลิงก์ทุกช่องทางไว้ให้แล้วใต้ description จิ้มลิงก์กันได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวแล้วก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ